ในวันนี้นะครับผมได้พาทุกท่านเดินทางมาอยู่กันที่บริเวณถนนเส้นทางจากแยกไฟแดงกิโลเมตรที่สิบมุ่งหน้าไปยังการท่าเรือสัตหีบฐานทัพเรือสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี จุดที่ทุกท่านได้เห็นในตอนนี้นั้นอยู่บริเวณปากทางเข้าชุมชนบ้านช่องแสมสารซึ่งเป็นจุดที่อยู่เป็นเส้นทางผ่านที่จะเดินทางไปยังสถานที่ท่องเที่ยวอันมีชื่อเสียงของอำเภอสัตหีบก็คือหาดนางลำนะครับ สืบเนื่องมาจากว่ากลุ่มทุเรียนเมืองนนท์ก้านยาวนะครับซึ่งเป็นกลุ่มรถจักรยานยนต์ขนาดใหญ่ที่มีผู้คนติดตามจำนวนมากนั้นได้มีการโพสต์เชิญชวนกลุ่มนักบิดจากทั่วประเทศซึ่งเป็นรถจักรยานยนต์นะครับมีการรวมตัวกันที่จะเดินทางเข้ามาในอำเภอสัตหีบเพื่อมีจุดหมายปลายทางที่จะไปท่องเที่ยวกันยังหาดนางลำแห่งนี้แหละนะครับ โดยเหตุนี้เองนะครับ ทำให้พันตำรวจเอกคมสันคำตุ่นแก้วผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสัตหีบได้มีการสั่งการเร่งด่วนให้ทางตำรวจจราจรร่วมกับสายตรวจและตำรวจทางหลวงของอำเภอสัตหีบในการดำเนินการตั้งจุดตรวจจุดสกัดนะครับในการที่จะอำนวยความสะดวกให้กับกลุ่มนักบิดจำนวนนับร้อยนับพันคันที่จะเดินทางหลั่งไหลเข้ามาในวันนี้ และในวันนี้ได้มีการตั้งจุดตรวจบริเวณหน้าปากทางเข้าชุมชนบ้านช่องแสมสารเพื่อทำการตรวจสอบรถจักรยานยนต์ต่างๆที่เดินทางเข้ามานะครับซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นรถจักรยานยนต์ตั้งแต่หนึ่งร้อยซีซีขึ้นไปจนถึงประมาณสามร้อยซีซีซึ่งเป็นรถรุ่นเล็กนะครับรวมตัวกันมาจำนวนมากเลยทีเดียวหลั่งไหลเดินทางมาจากเส้นทางเส้นถนนสายสามสามหนึ่งมุ่งหน้าตรงมายังหาดนางลำแห่งนี้และจะต้องผ่านที่บริเวณจุดนี้ก่อนจะไปถึงจุดหมายปลายทางเลยนะครับ จากการตรวจสอบนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นได้ดำเนินการตรวจสอบรถจักรยานยนต์ต่างๆพบว่ามีการแต่งซิ่งมีการดัดแปลงที่สำคัญมีท่อดังนะครับรวมถึงได้มีการตรวจเอกสารประจำรถว่ารถที่ขับขี่มานั้นมีความถูกต้องตามกฎหมายแต่อย่างใดรวมถึงผู้ขับขี่นั้นได้มีการปฏิบัติตามกฎจราจรสวมหมวกนิรภัยหรือไม่นะครับซึ่งผู้ที่ผ่านด่านนี้ไปนั้นจะต้องถูกอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ของกฎระเบียบทั้งสิ้นซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นได้ดำเนินการแจกใบสั่งไปให้กับนักบิดนักซิ่งแล้วจำนวนหลายสิบใบเลยทีเดียวนะครับซึ่งอย่างไรก็ตามก็ ต้องขอให้ทางผู้ที่มาท่องเที่ยวนั้นเข้าใจถึงการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จะต้องดำเนินการภายใต้กรอบระเบียบกฎหมายที่สำคัญนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและทางเจ้าหน้าที่ทหารเรือนั้นได้มีการตรวจตาพื้นที่อย่างเข้มงวดเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับทุกท่านได้เดินทางท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอสัตหีบกันอย่างปลอดภัยและมีการตั้งจุดตรวจจุด จุดสอบถามในเส้นทางต่างๆนะครับเพื่อทุกท่านนั้นอำนวยความสะดวกให้กับทุกท่านอีกด้วยแหละนะครับ นี่นะครับหากทุกท่านนะครับมาดีไม่สร้างปัญหาไม่สร้างความวุ่นวายให้กับพี่น้องประชาชนชาวพี่น้องอำเภอสัตหีบนั้นก็พร้อมยินดีให้การต้อนรับทุกคนที่จะเดินทางเข้ามาในวันนี้แหละนะครับ นี่นะครับก็วันนี้ก็โดนแจกใบสั่งกันไปจำนวนหลายสิบรายนะครับหลังจากเที่ยวกันเสร็จแล้วนะครับก็ฝากน้องๆทุกคนนะครับไปจ่ายค่าปรับกันที่โรงพักให้เรียบร้อยนะครับเพื่อจะได้ไม่ถูกดำเนินการตามกฎหมาย ก็ เที่ยวกันให้สนุกนะครับ และผู้ใดที่กำลังจะเดินทางเข้ามาหลังจากนี้นะครับก็ขอให้ท่านตรวจตารถของท่านให้ดีว่ารถของท่านนั้นถูกต้องตามระเบียบการจดจราจรหรือตามที่กฎหมายกำหนดหรือไม่หากไม่ถูกต้องนะครับท่านก็จะต้องถูกตำรวจออกใบสั่งนั่นอาจจะสร้างปัญหาและสร้างการเสียเวลาให้กับทุกท่านนะครับซึ่งก็ขอให้รถที่เดินทางเข้ามานั้นอยู่ภายใต้ระเบียบกฎหมายอย่างถูกต้องจะได้ไม่เกิดปัญหาเกิดขึ้นตามมาแหละนะครับ นี่นะครับก็ท้ายที่สุดในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ตำรวจของสถานีตำรวจภูธรสัตหีบเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงสัตหีบและเจ้าหน้าที่ทหารเรือที่มาคอยอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนและอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวกลุ่มนักบิดทั้งหลายนับร้อยนับพันคนที่จะเดินทางเข้ามาในวันนี้ให้ได้รับการอำนวยความสะดวกดูแลบนภายใต้ความปลอดภัยนะครับก็ต้องขอขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาณโอกาสนี้นะครับ ครับและล่าสุดนะครับได้รับรายงานจากพันตำรวจโทพัฒนานันท์สำนวนสารวัตรงานจราจรนะครับสถานีตำรวจภูธรสัตหีบว่าจากการตั้งด่านจุดตรวจจุดสกัดในวันนี้ได้มีการออกใบสั่งให้กับนักบิดไปรวมทั้งสิ้นกว่าหนึ่งร้อยใบหรือประมาณสองร้อยใบนะครับบางส่วนก็ได้มีการตักเตือนนะครับเพื่อให้กลับไปแก้ไขดำเนินการในสิ่งที่ผิดระเบียบของรถจักรยานยนต์แล้วนะครับเอาละครับท้ายที่สุดในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่เดินทางได้มาท่องเที่ยวในอำเภอสัตหีบได้เดินทางทั้งไปและกลับอย่างปลอดภัยทุกนายเลยนะครับ